พลังงานไม่สูญไปจากโลกนะฮะ พลังงานเราเนี่ยพลังงานของ พระหรือฤาษีหรือพวกที่ อธิษฐานเป็น โพธิสัตว์หรือปัจเจก หรือ ปรารถนาในการข้างหน้าเนี่ย เขาต้องทิ้งพลังงานไว้ในโลกนะ กรรมที่เราทำทุกวันนี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนะฮะ แต่จิตเป็นตัวบันทึกไป ยองย้อนไปในอดีตที่เราทำอะไรไว้เนี่ย นึกย้อนน่ะ อาการมันเข้ามาที่จิตมันก็ออกที่ธาตุ อาการกรรมที่เราทำ ไม่ใช่กรรมจะตามเราไปถึงภพ จิตนะตัวรับไปอ่ะ บุญที่เราทำหรือบาปทำในโลกเนี่ย ไม่ได้ตามเราไปนะฮะจิตเป็นตัวนำไปเป็นตัวดึงไป สิ่งที่เราทำมาในอดีตเนี่ยลองนึกดิ มานะฮะ อะไรก็ได้นึกมา ยิ่งสิ่งที่เรา ดีใจได้เสียใจหรือ คับแค้นใจในอดีต หรือทำอะไรก็ไว้ครับ พอตายแล้วเราก็ไป ตามกรรมที่ทำ ทำไมต้องไปตามกรรมที่ทำ ตายแล้วนะระลึกได้ไม่มีธาตุฮะ ไปตามนั้นเลยฮะ อดีตมันคือปัจจุบันนะ การกระทำปัจจุบันคืออนาคตนี่คือหลัก หลักธรรมของพระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆเลย แต่เราลืมได้ฮะ ในอดีตเราลืมได้ ถ้าเราเข้าใจ วิธีการหนีคือการสวดมนต์นะฮะ สวดมนต์นี่แหละ ต้องเข้าใจเรื่องจักรพรรดิหรือไตรสรณคม มันมีตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต มันเป็นพลังงานที่ไม่สูญไปไหน มันเป็นพลังงานที่ไม่จบไม่สิ้น มันมีไปเรื่อยๆยกเว้น มีกำลังไม่เกิดแล้วนั่นคือจบแล้วบัญชี คือไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต จิตเป็นแก้วแล้วฮะ ถามว่า มีประโยชน์อะไรไหม ถ้าเราน้อมจิตไปที่พลังงานที่ ที่ไม่เกิดเนี่ย เราจะได้อะไร เราก็ได้ความสงบไง ได้ปิติ ท่านจึงให้สวดมนต์ มันเป็นพุทธมนต์ มีประโยชน์มากนะฮะสวดมนต์นะ โดยเฉพาะ บทสวดที่มีพลังงาน ต้องเข้าใจนะฮะเราสวดมนต์บางคนสวดนานนะฮะ หลวงตาเคยถามบางคน สวดยอด พระกัณฑ์พระไตรปิฎกยาวเลยฮะ แต่เปิดหนังสืออ่าน ถามว่า สวดเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่เป็นชั่วโมงนะฮะ สวดนานเท่าไหร่นานแล้วฮะ มีปิติบ้างไหม ไม่ค่อยมี ความหมายของ ยอดพระกันพระไตรปิฎกคืออะไร ไม่รู้ฮะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไม่รู้ เข้าใจหรือเปล่าคืออะไร ไตรสรณคมไง ย่อสุดแล้วนะ พุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินั่นแหละ
เวลาสวดจักรพรรดิ อยู่ดีๆทำไมมีรูป เห็นสมเด็จโตเข้ามาทำไมถึงไม่เป็นหลวงปู่ดู เกิดอะไรขึ้น สาธุครับ
โอ้ย เราสวด สวดมนต์น่ะ หรือไตรสรณคมหรือจักรพรรดิเนี่ย ท่านเป็นกระแสเดียวกันอยู่แล้วฮะ เราผูกพันกับองค์ไหนองค์นั้นก็ปรากฏอยู่แล้วฮะ มันเป็นปกติธรรมดาแต่ถ้าเรามองภาพพระเนี่ยมันเป็นเป็นภาพซ้อนนะ อย่างเราทำกรรมฐาน หลวงปู่ท่านสอนนี่ฮะ เรามองภาพสบายๆภาพท่านเนี่ยมองแบบสบายนะอย่าไปเพ่ง เพ่งไม่ได้ฮะ มอง เฉยๆธรรมดาเนี่ยแล้วก็สวดไปด้วย แล้วก็หลับตา พอภาพมาไปก็มองใหม่มองเฉยๆ เพราะนั้นเวลาเราลืมตา แล้วหลับตาภาพมันหายไปลืมตาหลับตาเงี้ยจนกว่าเรา นึก ก็จะเห็นภาพ นึกเห็นที่จิตนะ บางคนถามหลวงตาว่า เห็นยังไงเอาเรานึกนึกถึงแม่เราเห็นยังไงล่ะ ใช่ไหมเออ เราก็เห็นท่านนะ เรานึกเราก็เห็นเหมือนกัน เรานึกถึงแฟนเอา มันก็เห็นน่ะ เห็นในจิตอะ เรานึกถึงพระเหมือนกัน เห็นเหมือนกันนะ เห็นแล้วมันจะมีอาการด้วย เรานึกถึงแฟนมีอาการยังไงนึกถึงแม่มีอาการยังไง ถ้าเรานึกถึงพระบ่อยๆอ่ะเวลาเรานึกมันก็มีอาการเหมือนกัน แต่มันคนละอาการไง เออมันจะเกิดปิติไง เนี่ย เราทำอย่างนี้นานๆนะเรามองเห็นพระไกลๆเราเรายังปิติเลยนะฮะ เกิดจากเรานึกถึงพระบ่อยๆเวลามีปัญหาเนี่ยจิตมันจะไปหาพระโดยอัตโนมัตินะฮะ คล้ายๆเราเบนกระแส อย่างเราสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย ป้องกัน กรรมในอดีตด้วยนะฮะ กรรมในอดีตเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีมันมาจากไหนรู้ป่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละฮะ สิ่งที่เรามองเห็นบางครั้งเนี่ยเราสวดอยู่เนี่ย มันไม่เข้าฮะ มันเป็นพุทธมนต์ป้องกัน มันเป็นพลังงานที่ป้องกัน สมัยก่อนนะ ตอนไปฝึกกับท่านใหม่ๆมันมีพวกที่รับขันนะ ท่านบอก วิญญาณจะแฝงเนี่ยต้องมีอาการก่อน นึกถึงภาพท่านท่านบอก พอนึกถึงภาพท่านพลังงานมันก็กบไง กบสิ่งที่จะแฝงอะ ไม่มีอาการ พอจะเข้านึกพอจะเข้านึก เข้าไม่ได้ เพราะจิตไม่รับมา จิตอยู่ในพลังงานเหมือนจิตเราอยู่ที่พระเนี่ย ไม่มีอะไรเข้าได้นะฮะ บางครั้งเนี่ย สวดไปนานๆนะหลายวันหลายเดือนหลายปี มันจะแยกระหว่าง สิ่งที่ดีกับไม่ดีฮะ จิตมันจะหลบไปนะ มันหลบโดยอัตโนมัติ ก่อนนอนก็ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอน มันหลับอยู่ในพุทธมนต์นะ มันตัดการฝันไม่ดีได้ฮะ แล้วมันจะเกิดความเคยชินด้วยฮะ ท่านว่าฝึกไว้เตรียมตัวตายนะ แล้วอธิษฐานเพิ่มไป นั่นคือตัวกำลัง นี่คือการฝึกกำลังของจิตท่านบอก ไม่มี องค์ไหน ไม่อธิษฐานหรอกท่านบอก จุดใหญ่เลยท่านบอกหลักการอธิษฐานเนี่ย แม้แต่เราจะไม่เกิดเราต้องอธิษฐานนะ แม้เราปรารถนาเป็นโพธิญาณก็ต้องอธิษฐานนะ แม้เราเป็นพระปัจเจกก็ต้องอธิษฐาน แม้เราจะต้องการตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่ง ในการข้างหน้าเนี่ย คนต้องอธิษฐานนะ อธิษฐานแล้วต้องทำนะ เหมือนเราพูดแล้วก็ต้องทำอย่างนั้นนะ